แนะนำชื่อไหม
อ่าไม่ไม่ต้องนะครับอ่า
ครับในในช่วงที่ผมเข้ามารับตำแหน่งนี้สิ่งที่ จะต้องดำเนินการเพื่อให้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นำไปสู่ความ รุ่งเรืองและมั่นคงยั่งยืนคือหนึ่ง ในด้านผลผลิตไม้นะครับธุรกิจป่าไม้เนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องไม้สักซึ่งเป็นไม้หลักของเราเนี่ย เราจะมีเป้าหมาย เพิ่มผลผลิตจากแต่ก่อน มีผลผลิตประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรเราก็จะเพิ่มเป็น แปดหมื่น และเป้าจริงๆของเราจะประมาณแสนลูกบาศก์เมตรต่อปีนะในส่วนไม้สักอันนี้ก็
อืม
เริ่ม เริ่มไปทีละขั้นครับ
ครับ
ประมาณตอนนี้ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ แปดหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ
อันนี้คือจำหน่ายใช่ไหมตัดจำหน่ายใช่ไหมฮะ
ทั้งทั้งทำทั้งทั้งทำทั้งจำหน่ายครับทั้งทั้งตัดทั้งจำหน่าย
ครับ อืม
แล้วก็ช่วง ปีนี้ การส่งออกไม้สัก เนื่องจากรัฐบาล ได้ปลดเรื่องภาษี ให้เหลือ สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทำให้การส่งออกเราเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
จากปีที่แล้วเรา ส่งออกประมาณห้าร้อยลูกบาศก์เมตร
อืม
ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นถึง สี่พัน กว่าครับเกือบ ห้าพัน ลูกบาศก์เมตร
อืมอืม
โดย ในปีหน้าก็จะตั้งตั้งเป้าไว้ก็เกิน ห้าพัน แน่นอนนะครับก็
ครับ
ก็ถ้าสูงสุดก็อาจจะได้ถึงหมื่น
อันนี้คือส่งออกใช่ไหมครับ
ส่งออกครับในภาคส่งออกส่วนภาค
อืม อืม
ภาคในประเทศก็เป็นการขายปกติของเราซึ่งมีลูกค้าซึ่งอยู่ในประเทศที่เอาไป เอาไม้ท่อนไปผลิตต่ออยู่แล้วในธุรกิจต่างๆทั้ง
อืม อืม
ทั้ง ทั้งเอกชนรายย่อยทั้งรายใหญ่ซึ่งผลิตเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ในประเทศไทยนะครับซึ่งตรงนั้นเขาก็มีการส่งออกบ้างบางส่วน
อืมอืม อืม
เป็นส่วนของที่เขาไปต่อยอด
ส่งออกในส่วนใหญ่ส่งออกไปประเทศไหนฮะเป็นหลัก
ตอนนี้ตลาด ไม้สักทั่วโลกนะครับ
อืม
มุ่งไปที่อินเดียหมด
อืม
ครับประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเท่าที่ข้อมูลมีนะครับ
ครับ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณผลิตทั่วโลกนี้เข้าไปสู่อินเดีย
อืม
ก็ในส่วนของไม้โตเร็วนะครับไม้โตเร็วทั้งยูคาลิปตัสทั้ง กระถินกระถินทั้งหลายนะครับก็ เราก็มีเป้าว่า ตอนนี้พื้นที่ของของการผลิตไม้โตเร็วมีประมาณแสนหนึ่งหมื่นนะครับ
อืม
เราก็มีเป้าเพิ่มพื้นที่ในการปลูกไม้โตเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ให้ให้มีความสัมพันธ์กับไม้โตช้าซึ่งเป็นไม้สัก
อืม
ซึ่งตอนนี้ไม้โตช้าเนี่ยกว่าจะเขาจะออกผลผลิตได้ก็สิบห้าปี
อืม อืม
แต่ไม้โตเร็วมันใช้เวลาแค่ห้าปี
ครับ
ถ้าเรายิ่งเพิ่มพื้นที่ไม้โตเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ย การหมุนเวียนของเงินลงทุนเนี่ย มัน กับเงินที่ได้คืนมามันจะเร็วขึ้นครับเพราะว่าไม้โตเร็วสามรอบมันได้ไม้โตช้ารอบเดียวนะถ้าไม้โตเร็วยิ่งมากมันก็ยิ่งทำให้การเงินของเรามีการหมุนเวียนดีขึ้นนะครับ
อืม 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 ตอนนี้พื้นที่ของอบที่ปลูกป่านี่ประมาณนัก กี่ล้านไร่ได้นะครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณล้านกับแปดหมื่นกว่าไร่ครับเป็นไม้สักประมาณสี่ห้าแสนไร่
อืม อืม
นะครับไม้ยูคาประมาณแสนหนึ่งหมื่นไร่
ครับ
ไม้ ยางพารานะครับประมาณเจ็ดแปดหมื่นไร่
อืม
นอกนั้นก็จะเป็นไม้อื่นครับ พื้นที่ไม้คละกันอื่นๆด้วยไม้กายเลยต่างๆแล้วก็พื้นที่สำนักงานพื้นที่ที่ไม่ให้ผลผลิตก็มีบางส่วน
อืมอืมปัญหาที่ผ่านมาที่เราเจอคืออะไรครับ ในเรื่องการปลูกป่าในเรื่องของการผลิตการจำหน่ายใน
ปัญหาที่ มีตั้ง ของอปตั้งตั้งแต่ เรามีอปมาคือปัญหาเรื่องผมว่าเรื่องเงินลงทุนมากกว่า
ครับ
เพราะว่าเราเราปลูกป่า